สวัสดีครับกลับมารู้ทันประเทศไทยกันเช่นเคยครับเรากลับมาพูดคุยเรื่องราวสาระสำคัญของบ้านเมืองกันที่นี่อย่างตรงไปตรงมาเช่นเคยครับไปที่ความเห็นของท่านผู้ชมก่อนนะครับที่ส่งเข้ามาเป็นความเห็นต่อประเด็นร้อนๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสิงคโปร์แล้วก็ท่าทีของคุณทักษิณที่มีผลกระทบต่อเรื่องราวภายในประเทศของเรานะครับ ดิฉันสงสารและสมเพชคุณทักษิณยิ่งพูดให้เป็นข่าวไปทั่วโลกก็ยิ่งเข้าเนื้อตนเอง คนดูคนฟังเมื่อนำคำพูดของเขามาวิเคราะห์ก็จะทราบว่าเขาไม่ปล่อยมือ เขาต้องการทำลายประเทศ เมื่อเขาไม่ได้ตามความต้องการคนที่มีวิญญาณมีความสำนึกที่ดีเมื่ออยู่ในสภาพนี้ควรสงบเงียบ ตามที่ตนกล่าวอ้างเสมอมาว่ารักชาติก็ควรรอให้ทางการเขาพิจารณาว่าตนเองถูกต้อง ค่อยออกมาสำแดงเดชใหม่นักข่าวไม่ว่าเทศหรือไทยหลังสัมภาษณ์ควรนำคำพูดออกมาวิจารณ์ อย่าปิดหูปิดตาเชื่อจนกลายเป็นสนับสนุน ผิดบอกผิดถูกบอกถูกสิงคโปร์เองก็เหมือนกันประโคมข่าวกีดกันการท่องเที่ยวเวลาเรามีปัญหาแต่ปัญหาของทักษิณทำเป็นไม่รู้ นี่นะครับเป็นประเด็นสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ร้อนๆในบ้านเมืองของเราซึ่ง เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับส่วนท่านผู้แสดงความเห็นนี้บอกว่าสงวนนามไว้นะฮะก็จะไม่อ่านนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับจะเป็นหมายเลขแฟกซ์ 02-258-2324 หรือไม่ก็ส่งมาเป็นไปรษณีย์ก็ได้หลากหลายประเด็นครับที่เราจะสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นต่อบ้านเมืองของเราได้อย่างท่านนี้นะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาอ่านนะฮะเพราะว่าเยอะ ท่านแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทางออกจากวิกฤตของบ้านเมืองเรานะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นแก้ไขในรัฐธรรมนูญซึ่งน่าสนใจมากเดี๋ยววันหลังจะมาอ่านให้ฟังนะครับหลังจากนี้ไปจะมีหนังสือเล่มใหม่นะครับนำมาเป็นของสมนาคุณให้สำหรับท่านผู้ชมที่ร่วมแสดงความเห็นทางรายการนั่นคือหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งแถลงข่าวกันมาเมื่อวานนี้เองนะฮะแล้วก็เป็นข่าวกันใหญ่โตการเมืองไทยหลังรัฐประหารหนังสือเล่มนี้คุณอภิสิทธิ์ได้วิเคราะห์หาทางออกของประเทศทางออกจากวิกฤตนะครับก่อนที่จะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงผมก็เลยอยากจะนำหนังสือเล่มนี้มาแล้วก็ตั้งเป็นโจทย์ด้วยอยากให้ผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่าทางออกจากวิกฤตก่อนจะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงท่านผู้ชมคิดว่ามีทางออกทางใดและจะเป็นอย่างไรมีแนวทางไหนที่ควรจะทำใครควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะบ้านเมืองของเราจะได้ออกจากวิกฤตกลับไปสู่ประชาธิปไตยเต็มใบเหมือนเดิมนะครับร่วมกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาทางรายการจะมีหนังสือเล่มนี้มอบเป็นของสมนาคุณให้นะครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวก่อนที่ช่วงหน้ามาพบกับมุมมองของดร. jermsak ปิ่นทองครับ